วันนี้มี meeting SkyGallery ครับ ขับรถเล่นที่พัทยา แล้วก็เอาเสื้อ holdem collab กับ SkyGallery มาฮะพี่บาสสั่งมา ไม่ใช่สั่งก็คือ ทาง SkyGallery ให้มาอันหนึ่ง แล้วก็พี่ก็ซื้อเก็บอันหนึ่งนะฮะ ก็เป็นแพ็กเกจของ holdem นี่ ข้างหลังก็เป็นเครื่อง RB26 ครับ เทอร์โบคู่ นะฮะ คอยดีก็เป็น Nismo สวยครับสวย อันนี้เป็นเบอร์ M นะ ใส่ตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่ง โอเค เตรียมรถเรียบร้อยแล้ว ที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ เพราะว่าพี่แว่นสตาร์ททุกอาทิตย์อยู่แล้ว แล้วก็ เช็ค คร่าวๆอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวขับไปปตท. ปั๊มปตท.ขาออกครับ ไอทางด่วนนะฮะ กำลังไปปตท.ขาออกนะฮะ ขอเปลี่ยนเกียร์แป๊บนึง <laughs> เกียร์กระปุกเหรอเนาะ นัดกันไว้ 11 โมงเดี๋ยวพี่แว่นไปกินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เอาไปไวกว่า นิดนึงครึ่งชั่วโมง สวัสดีครับ <laughs> เจอทุกงาน
สวัสดีครับ
<laughs> เราครับ
เจอกันอีกแล้ว
เห็นออกงานไม่พักเลย โอ้โห
ใช่ ช่วงนี้เหมือนเริ่มมีอีเวนต์เริ่มมีอะไรครับพี่ก็เลยนิดนึง
อ๋อครับดีครับ ล้างมานาน <laughs> ครับผม
ได้ครับพี่ R13
ดีเจเพชร แอบถ่ายไม่ถ่ายอ่ะ นี่รถที่พี่เพชรนะฮะ รถพี่อ้วน ที่จริงมันมี คนใหม่มาหลายคนนะฮะรถพี่โทนบางแคนะครับ ลึกสุดใจ ความเตี้ยนะ ส่วนคันนี้ฮะ4 ประตูแต่งเป็นรถตำรวจ ดูฮะ น็อตหัวน็อตยังใหม่อยู่เลย เอ๊ะ234นี่รถพิธีปะเนี่ย นะฮะคันนี้ที่พา ถ้าจำไม่ผิดที่พาน้องซูมหมุนในสนามพีระนะฮะ คันนี้ V Spec เนียนๆฮะใหม่ทุกจุด คุณดูแม็ก ความเงา เบาะดำเพราะว่าใครนะเป็น V Spec เนียนกิ๊บ มี35ป้ายแดงฮะ ส่วนนี้เจ้าสเมิร์ฟ ไม่ได้ล้างด้วยดูล้อดิ ล้อไม่ดำเลยฮะโอ้โหเก่ากิ๊กเลยเดี๋ยวล้อต้องเปลี่ยนละ นะฮะ เดี๋ยวกลับนี่เดี๋ยวไปล้างรถก่อน เดี๋ยวก็ทยอยมาวันนี้มี24-25 คันนะฮะ ที่กำลังจะมา นี้ทีมงานดีเจเพชรจ้านะฮะ ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่เพชรเลย แกยังวุ่นๆอยู่นะฮะ สวัสดีครับ พี่แป๊ะนะฮะ เชี่ยสวยสัส เรามีรุ่นใหญ่มานำนะฮะ น่าจะ720นะ ให้นำเลย <laughs> ถามพี่โทนแล้วก็คือ ติดแอร์ครับก็คือเฉพาะข้างหน้านะฮะ ให้ดูอีกที recap อีกทีน่าจะมา ใกล้จะครบกันละพี่แว่นไม่ได้ขับไปด้วยถึงพัทยานะฮะ คันนี้ทอมมี่นะฮะ เจ้าประจำ ขับไปน่าจะถึงแค่กม.26แล้วเดี๋ยววนลง นี่รถพี่แป๊ะ35แดงนี่พี่เปีย ดูพี่แว่นนะฮะเป็นวัยรุ่น90อยู่ พัดลม แอร์ไม่ทำงาน นี่มีช่างมาด้วยนะ รถพี่แม็กนะฮะ21 ล้าน พี่เพชรจ้า น่าจะวัดฟ้าลงวัดฟ้านะฮะ นี่ สุด <laughs> รู้สึกแกมา2 คัน อีกคันจะ นี่น่าจะคันนี้ก็จะทำเป็นเกียร์ออโต้แล้วเกียร์เป็นชนใช้เกียร์ของ UZ นะฮะเครื่อง UZ เอาไว้ขับ วันนี้ Midnight Blue มาหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะ50 ปี นะฮะ ว้าวรถสวยๆทั้งนั้น เอ๊ะผมเห็น35 wrap สติกเกอร์ก็ซิล่าอยู่ คันนี้ โดนใจมาก ว้าว
ฟ้าฟ้าเอ่ยฟ้าสีครามใครในยายเจ้าหรือละว่าจะนำร้องควรครามยามในตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงที่พระอาทิตย์ส่องแสงดินแดนดินแดนทินวิญญาณอัศดขอฟ้าครามและก็มีชีวิตหนึ่งก่อตัวขึ้นจากสายลมด้วยความอ้างว้างเรียกว่าการก่อกำเนิดและเกิดมาไม่มีชีวิตใดที่ไม่เกิดมาจากความว่างเปล่าอากาศที่สดชื่นซึมผ่านจากลมหายใจ สัมผัสแรกเป็นสัมผัสอันยิ่งใหญ่ก็เกิดชีวิตใหม่ในวันสดใสและสวยงาม เจ้ารักเจ้ารัก เจ้ารักเจ้ารักฉันเจ้ารักเจ้ารักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรักอยู่ได้ก็รักก็เพราะฉันรักอยู่เพื่อรักเจ้ารักเธอเต็มหัวใจ เจ้ารักเจ้ารัก
โคตรมัน <laughs> แม่งแป๊บเดียวถึงบางเสาธงแล้วอะถึงเอแบคแล้วอะ แบบ ใส่กันยับจริงๆ สนุกครับสนุกเสียดายไม่ได้ขับไปถึงพัทยาพอดีพี่แว่น ติดธุระตอนบ่ายนะฮะ
ฉันจะรักจะรัก รักรักเธอ เกิดมาเพื่อรัก
ตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
แต่ฉันจะ
ฉันจะรักเธอตลอดไป น้ำใสๆไหลเย็นผ่านมือหนึ่ง ความสดใสใหญ่เราจะมามนมอง สุดขอบฟ้านี้ก็ยังจะมีอีกกี่คนที่ต้องอยู่ทนสู้โลกอีกต่อไป โลกนี้มีและฉันบรรยากาศเปรียบได้ดังคนเราก็มีหลายอีกหลายภพ พบบางคนพบรักจากหวานชื่น บางคนก็คบพบรักหักใจฟื้น ไม่อยากฟื้นและคิด ถ้าอยากรักความรักซ้อนทับมาคือคมคืน ไม่อยากฟื้นและคิด ถ้าอยากรักความรักซ้อนทับมาคือคมคืนความรัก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 ของเธอความรักของฉันความรักของเราความรัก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 จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
ถึงตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
จะอยู่เพื่อรัก
จะรักเธอเต็มหัวใจ จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
ตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
แต่ฉันจะ
ฉันจะรักเธอตลอดไป และมันเป็นชีวิตของคนนั้นไกลหมด โลกมันก็ดูแคบลง ลมเย็นๆพัดมาเหมือนเตือนอยู่ก็อยากที่จะมีบางสิ่งบางสิ่งบางสิ่งที่ยึดเหนี่ยว และแสดงมันก็ช่วยให้ใจสบายสบายชีวิตคนส่วนใหญ่มันก็คงไม่แคล้ว ต้องหมดลงหมดสิ่งต่างๆก็จะขอแค่อย่างอยากอยู่โดยไม่โดดเดี่ยว จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
ถึงตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
จะอยู่เพื่อรัก
จะรักเธอเต็มหัวใจ จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
ถึงตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
แต่ฉันจะ
ฉันจะรักเธอตลอดไป จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
ถึงตายก็รัก
ก็เพราะฉันรัก
อยู่เพื่อรัก
จะรักเธอเต็มหัวใจ จะรักจะรัก จะรักจะรักฉันจะรักจะรักรักรักเธอเกิดมาเพื่อรัก
อยู่เพื่อรัก
ก็เพราะฉันรัก
แต่ฉันจะ
ฉันจะรักเธอตลอดไป